ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊ว สดมาก นี่ดูตา เย่ มา บั้งกันเลย สดมากๆไปได้มาจากถ่ายละครนะครับผม เราก็จะบั้งนะครับ ชึบ ชึบให้ถึงกระดูกเลยนะครับ โอเคโดนกระดูกแล้วเราก็ให้มันชิ้นสวยๆสักประมาณ นี้ครับ1 นิ้วครับ อันนี้มันยังไม่ลึกขอลึกลงไปอีกหน่อย โอเค กลับด้าน แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ เมื่อกี้กูบังไว้ยังไงวะ เรามาทำน้ำซีอิ๊วสำหรับ ราดปลากันนะครับผมก่อนอื่นก็ ซีอิ๊วขาวเลยครับ ตั้งไฟไว้นะครับผม ครับแล้วก็จะเป็น ซอสปรุงรสครับ แล้วก็จะเป็นน้ำมันหอยครับ น้ำตาลนะครับผม ใส่ลงไปตัดสักเล็กน้อยครับ แล้วก็ เหล้าจีนนะครับผม แล้วก็คนให้เข้ากันก่อนครับ ให้มันเดือดก่อนนะครับ ครับ คนให้มันเดือดขึ้นมานะครับผม เดี๋ยวเรา ชิมรสกันหน่อยครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ เอาละขอชิมรสหน่อย ความเค็มกำลังมาครับแต่ว่าผมขอเพิ่มน้ำแช่เห็ดหอมลงไปหน่อยนะครับผม จะได้กลมกล่อมและไม่เค็มเกินไปนะครับ แล้วก็เปิดไฟต่อเลยครับ ให้เดือดนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ ลองชิมไปดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างครับพอโอเคแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่น้ำมันงานะครับ โอเคชิมเรียบร้อยครับเราก็สุดท้ายด้วยน้ำมันงาครับ เอาละแล้วก็ปิดไฟแล้วเดี๋ยวเอาไปราดปลาได้เลยครับ นี่ครับ เราก็เอาปลาของเรานะครับ พอดีซึ้งที่บ้านผมมันไม่ใหญ่อะก็ใส่ลงไปอันนี้เลยแล้วกัน นี่จุ่มน้ำซีอิ๊วลงไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในนี้ผมจะใส่ ขิง ส่วนที่แบบว่ามันเป็นเศษๆอย่างเงี้ยครับ ใส่แล้วก็เห็ดหอมแล้วก็ใส่ขิงอย่างเงี้ย ลงไปด้วยนะครับผม เพราะว่าไอ้ผักพวกนี้มัน อะไรอะมันไม่เปลี่ยนสีอะครับ เดี๋ยวไอ้ผักพวกนั้นเดี๋ยวเอาไปฉ่าครับผม แล้วเดี๋ยวเราเอาปลาของเรานะครับ ไปเลยนะครับผม ส่งไปซาวน่านะครับผม สตีมมันนึ่งมันนั่นเองนะครับผม แล้วเดี๋ยวระหว่างนั้นเราจะไปทำผัดไอฉ่าผักกันครับ มาฉ่าผักกันนะครับ เราก็ตั้งกระทะให้ร้อนเลยนะครับ ก็ใช้น้ำมันนะครับผม ร้อนมากครับ แล้วเราก็ใส่ ขิงกับเห็ดหอมลงไปก่อนเลยครับ โอ้ หอมนะครับผม แป๊บเดียวกลิ่นขึ้นเลยครับ พอหอมขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ใส่ผักที่เหลือลงไปเลยครับ นี่ครับ ผัดแบบรวดเร็วครับ เรียบร้อยครับผม ปิดไฟนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเตรียมรอไปวางไว้บนปลาได้เลยครับ เอาละ นี่ สุกเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปจัดลงจานกันครับผม อาบน้ำให้มันหน่อย แล้วก็ นี่ครับ ผักเลยครับ เจ๋งมาก เพราะว่าผักเราก็ยังสีสวยนะครับผม แล้วก็ สุกด้วย เพราะว่าผมไม่ชอบกินไอ้พวกนี้ดิบๆเกินไปครับ บางเจ้าเขาเอาน้ำมันราด แต่ว่าผมว่าเทคนิคนี้ก็ น่าทำดีครับ มันดู make sense ดี แล้วก็ราดน้ำลงไปอีกนิดนึงผักแล้วก็จะสุกอีกนิดครับ นี่ โอเค เรียบร้อยครับผม ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วนะครับ นี่ใส่เห็ดเพิ่มไปอีกหน่อยนึง อร่อยแน่นอนครับ เมนูนี้ทำจริงกินได้จริงนะครับ ใครไปได้ปลาเก๋าปลากระพงอะไรก็ได้ครับผม ปลาเนื้อขาวนะครับ ก็อร่อยแน่นอนครับผม